เอกเนาะครับเนาะ
ด็อกเตอร์แล้วครับ
โอ้เป็นด็อกเตอร์แล้วครับอยู่ต่างประเทศครับผมอ่ะ
เออเยอรมัน
พอดีเมื่อนี้สายฝันเงินล้านครับอ่ามือเสี่ยจวนสายฝันเงินล้านสิมาให้แนวทางพ่อแม่พี่น้องตัวใดอ่าสิมีความฝันว่าจังใดก็ติดตามเสี่ยจวนไปพร้อมกันครับสวัสดีครับเสี่ยจวนสวัสดีคร
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับสวั
บ
ับอืมสวัสดีครับ
สดีครับเอฟซีเด้อ
อืม
ลำลำเรื่อยๆเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อ เอฟ ซี
<laughs> ครับผมครับผม
ขึ้นฮอดขึ้นฮอด
คือหอดเนาะครับเนาะ
ขึ้นฮอดคือเก่า
มาแต่มาเที่ยวต่างประเทศสิครับนี่
เออก็ไปยื่นน้ำลูกสาวล่ะลูกสาวไป้เรียนอยู่
โอ ครับผม
เยอรมันล่ะครับ
โอ้ประเทศเยอรมัน
ครับ
ครับ
จบปเอ่อจบปเอก
ป้าที่จบไปอีกแล้ว
ครับเรียนอย่างสามปีแล้วครับ
อ่า สามปีแล้วครับพี่น้องอ้าวแต่สวรรค์น้ำนะครับ
เออก็ไปประเทศนั้นประเทศนี้นะครับถ้าไปฟินแลนด์ไป ฟินแลนด์ไปโปรตุเกส
โอ
เออ้ไป
ครับไปศึกษางานบ่ครับ
เออไปศึกษางานกับไปน้ำดูกันละฝรั่งเศส
ครับผมโอ้ครับผม
อะไร เขาต้องให้ผู้อื่นให้มหาลัยต่างๆเส้นให้หมดเลยครับ
โอ
บ่คือ้จบอยู่เมืองไทยเด้
ครับ บ่เคยจบเมืองไทยเห็นบ่
แม่น
อืม
ให้เพราะว่าเขาตีพิมพ์ทั่วโลกนะครับเขาต้องให้
ครับผม
ประเทศนั้นประเทศนี้เซ็นรับรองให้ทุกอย่างครับ
โอ้ ครับ
นี่เป็นพ่อด็อกเตอร์เลยเด้ป่ะ
โอ้เป็นพ่อด็อกเตอร์
<laughs> คือว่าว่าธรรมดาเนี่ยเป็นพ่อด็อกเตอร์ว่าสิ
เลขด็อกเตอร์เรียกว่าแนวทางด็อกเตอร์
เออเรียนด็อกเตอร์ลูกสาวก็เอกคณิตศาสตร์พอดี
เออเก่าโอ
เออ้
เพิ่นไปสายใดก็ครับ
เอกคณิตศาสตร์นี่แหละครับ
เอกคณิตศาสตร์ป๊าดบ่ธรรมดาเลยครับเด้อครับไปเรียนเอกคณิตศาสตร์ครับผม
ครับ อืมเออเออพี่ผู้เดียวอยู่ในมหาลัยเรียนได้ผู้เดียว
ป๊าดเก่งๆครับ
<laughs> ฝรั่งก็บ่กล้าเรียนแต่ว่าป้าถ้าถ้าไม่อันอัน เจนเก่งจังลูกสาวชื่อว่าเจนนะนะ
โอ้ครับน้องเกียนเนาะครับเนาะ
เออ
ครับผม
เออเขาจะว่ากล้าเรียนดอกเขาจะว่ามันจบยาก
ครับอืม
ขนาดนี้มันจบยากครับ
ครับโอ้ต้องเก่งครับดีครับผม
เก่งครับอีหลีจังเลยบ่ได้เศร้าเลยล่ะเรียนตั้งแต่ ลูกสาวผมเรียนตั้งแต่อนุบาล
ป๊าด
อนุบาลอนุบาลเตรียมอนุบาลจนป่านนี้จนอายุยี่สิบเก้า สามสิบปีนี้
ครับ
บ่หยุดจักมือเรียนนั่นครับ
ป๊า
มักเรียนหลาย
ดเดี๋ยวน้องเกียนเป็นมักเรียนเนาะครับเนาะครับผม
เออก็คือกับเบิ่งหนังสืออยู่เบิดมื้อเบิดเว้นกับเว้นกันอยู่จังซี่ล่ะอาม่าก็เอา หนังสือไปนำตลอดเพิ่นมักเรียน
มีมี มีพ่อกับแม่เป็นหมู่
แม่นบ่เอาผู้ใดจักคน
ครับผมเรียกว่า
เอาแต่พ่อแต่แม่
ครับผู้ใดบ่กล้าก็มาจีบเนาะครับผม
เออเพิ่นก็นี่ได้ผัวนำเขาบ่บู
ได้พ่อกับแม่แหละครับ
เออเพราะว่าไปได้เอาพ่อกับแม่ครับ
ครับผม
เอามาได้เว้าเรื่องเลขเนาะ
ครับผมอ่า
ค่ะ <chuckles>
เว้าเรื่องเลขคือความฝัน
ครับผม
เพิ่นว่าฝันว่าเด็กน้อยมันเล่นกันอยู่แม่นบ่
ครับ
ที่ที่ไปวัดอา
โอ้ที่วัดเตาไห
เออ
ครับผม
มากลับจากนั้นผมเลยมาซื้อเลขจี้จองกันล่ะที่ว่า
โอ้ครับ
เด็กน้อยมันบอกให้กันน่ะเลขสิออกจี้จองมันว่าสิ
โอ้ได้ความฝันแม่นบ่ครับอืม
แม่น เพราะว่ามันจี้จองมันยังไม่จี้แต่ว่าเลขว่าเนาะนี่ ที่เราบ่ได้ฟังว่าบอก เอฟ ซี เหมือนเนาะ
ครับ
เขาก็ยืนยันครับเดิม
ยังยืนยันคำเดิมคือเก่า
ครับบัดนี้ กลับมาแต่พุ่นวัดวัดวัดเต่าไหเนาะ
ครับ
วัดแม่ซี่สอนที่เขาไปเมื่อนั้นไอ้ต้นเลื่อนไปเนาะ
ครับ ครับ ครับวัดภูหมานครับผม
เออผู้หมานที่เทศแลบเพิ่นน่ะ
ครับ
ก็เรียกแวะว่าตลาดมันหมายเรียกว่าเอาเลขสี่สองสองสี่ไว้
โอ้หยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
ครับมันซื้อลอตเตอรี่แล้วก็
อืม
เลขเอาหนึ่งสองไปนำ
โอ้
จังซี่นะ
โอ้หยิบหยิบสี่สองเลยหยิบหนึ่งสองไปนำ
ไม่ไม่มันอยู่ไกลกันเรียกเอาเออเรียกเอาเนี่ยนะเดี๋ยวให้เรียกมามันเปลี่ยนบอกมาจังซี่นะ
มันอยู่ใกล้กัน โอ้ ครับผมก็ยังตัวเก่าตัวเดิม
ตัวเดิมเหมือนเดิมมันว่าฝันที่ได้เยี่ยมกลางคืนน่ะ
อืม ฝันอีก
เออฝันที่ดีมันบ่สิถือลอตเตอรี่สิบ่อายคนติวัน อย่าว่าเด้อถือรางวัลที่หนึ่งสิให้สิอายคนนี่
<laughs> อืม
ฝันมาคือคือสมัยก่อนน่ะมันมีลำห้วยอยู่บ้านเฮามันบ่
ครับ
ห้วยเสียงร่วงบ้านเฮานี่ครับ
จ้ะ
อยู่มุมนี่ เออที่บัดนี้ผมเคยไปอาบน้ำอยู่ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเนาะ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้ นั่นคือน้ำผมได้ไปยืนเบิ่งแม่ยิ้มเอาเอาเอาแหไปนำดิเออ
ครับผม
ค่ะ
แหแหวานน่ะ เขาไปเอื้อนทอดแหนะคนไทยเนาะ
ค่ะทอดแห
ทอดแหครับผม
เออบัดนี้น้ำผมได้วานแหลงไปเขาเขาว่า ไอ้เสียจันวานลงมาดูมันสิมันสิถือยังบ่ว่าซั่น
ค่ะ
ผมได้วานไปมันก็บ่แตกคักดอก เดี๋ยวผมได้ห้าวขึ้นมาเยี่ยมเงินบ่
โอ
ได้แต่ป่าป่าป่าว่าป่าธรรมชาติปลาหมึก
้ ป้าดไปไปบ้านแหไปทอดแหน่ะ
เออเดี๋ยวนะเขาเจ้าได้เขาเจ้าบ่ใครได้แต่ผมวานมันบ่ติดเดี๋ยวดึงออกมาเต็มเผาเลยเต็มหมดเลยมีแต่ปลาหมึก
อื มป๊าดแสดงว่าไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลมาแล้ว
ปลาหมึกเลยดิ เออ
ยังมาขึ้นมาฝัน
เออ
เฮ้ยมันเป็นแม่นแล้วทีเสีย
ญาติอยู่เอ้ยมันสิอายคนเด้อถึงแล้วทีนึงเลยเฮ้ยยังละเฮ้ยยังละหาใบเนาะ
ได้ย่างละหาใบ
เออคือสามสิบล้านก็สิบ่อายคนแดอยู่ติว่า
สา ธุ ยังรวยแล้วยังรวยอีกตัวเนี่ย
เอาบ่เลย เชื่อว่า
รวยแล้วรวยอีก
วันนี้ เอ้าวันนี้เอามาผมว่าคือว่ามันขึ้นหลายแต่เขาจะเอาเบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะ
เขาจะเขาจะเอาว่า ห่วยมาเท่าก็มีปลาหมึกมาสั่น
ครับผม
บัดนี้ผมเลยว่าเดี๋ยวพยาบาลบางอีมันสิมีว่า บ้านไปอีกวันนี้ผมเลยให้เขาเจ้าดึงให้นะผมวานคือผมวานแล้วผมดึงมาแล้วผมเลยให้เขาเจ้าจับต่อนะ
ครับ
จับเข้ามาน่ะ
ครับ
ดึงล่างว่าคนฮะล่างว่าตอนเออคล้องน้ำเนาะ
ครับผม
เออเนื้อน้ำคือว่า ได้หลายหลายไม่ได้ปลาหมึกอีกคือเขาผมแจกคนเมื่อบ้าน
อืม โอ
เขาเจ้าว่าด้วยว่าถือจักเธอได้ไม่ผมวานถือคู่เดียววานไม่ถือคู่เดียวขัดขาดแหว่าแตกกระติดมันก็เป็นอะไร
้ แหว่าแหว่าแตกกระติด
เออ
ป๊า
ก็เป็นอะไรสร้างแท้
ดอ่ะ อ่า เอฟ ซี ฟังดีๆเด้อครับเด้อ
ไอ้เบิ้งเอาเดี๋ยวเรียกผมผมคือบ่มักน้ำเขาแท้จี้จองมานี่แม่
แต่แต่ว่าเสียแต่ว่าเสียจวนยังไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แล้ว
เออ ซื้อไว้แล้วยังละห้าใบเลยนะ
อื ม
อันนี้สองสี่กับสี่สองซื้อไว้นะ
ครับ
กับสิบสอง
โอ้ กับสิบสอง
เออมันเรียกซื้อซื้อสามตัวเท่านี้
ครับผม
เออว่าว่าว่าซื้อเออซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ครับผมลอตเตอรี่
เออยังละห้าใบมันก็อยู่ถึงสามสิบล้านมันถึงวันที่หนึ่งเนาะ
อืม ครับผมป๊าด
แล้วก็ได้ได้ ได้ได้ได้ฝันว่าผมแจกคนเลยป่า
ครับผม
แต่เขาจะว่าว่าถือแจกคนนี่เราผมวานถือ
อืม
ปลาปลาหมึกแหมปลาหมึกสดๆดีนาวๆๆๆเลย
โอ้ได้ได้แบบปลาหมึกสดๆเลย
แต่เลขตัวนี้ผมบ่มักเลยแต่ว่ามันฝันจังซี่ผมก็เว้าจังซี่เนาะครับเนาะ
ครับ
อืม
สมสมมติว่าเฮาสิเอาไปเป็นหลักไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่เฮาก็ต้องเอาหลักตัวใดครับเสี่ยจวน
ก็มันสองกับสี่เลยครับมันมี
สองกับสี่คือเก่า
อืม
ยังยืนยันคำเก่าคำเดิมอยู่
เออซุมเอ่อมักวิ่งหรือนั่นเนาะก็เออบ่ว่ากันเนาะ
ครับผม ครับ
สองกับสี่บ่พลาดเลยล่ะยังไงก็บ่พลาดเพราะว่าจี้จ่องเขาว่าจังซี่มาเนาะ
คือว่า ครับ คือบอกคักบอกแน่
เออเดี๋ยวผมอ่าตามผมซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อคือสี่สองสองสี่กับหนึ่งสองครับ
ค่ะ
ที่ผมซื้อไว้เดี๋ยวนี้
ครับผม สี่สองสองสี่แล้วก็หนึ่งสอง
เออผมอยากซื้ออีกอยู่ตัวนึงคือสี่สี่
สี่สี่
เออ
เป็นจังไดคือมักสี่สี่ครับเสี่ยจวน
เอาจี้จ่องครับมันเป็นจี้จ่องโตจังสิแหม่เย้มันก็เป็นว่าล่ะมันว่าล่ะ
โอ้ครับเอ อ
เออผมก็ขึ้นไปคุยางเลย
ครับสี่สองทำเป็นสี่เป็นสี่สองตัว
เออเป็นจี้จี้ก็เฮ็ดอะไรวะ
ครับเอาสี่สี่ทำนะครับเนาะ
เออ
ครับบ่ได้บ่ได้ลงทุนหลายเด้อตัวนี้
บ่ต้องพูดหลายบ่ต้องกลับเลยซีซี
ครับ อืม ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่ได้กลับเลยครับเนี่ย
แม่นบ่ต้องกลับบ่ต้องกลับ
ครับ อืม
แต่ว่าฝันอะไรก็เว้าจังซั่นเนาะ
ครับผม
แต่ตามใจจริงแล้วผมก็บ่มักเอ่อเลขซุมนี้เดี๋ยวผมก็มักแปดมักเก้านำหมู่พุ่นล่ะแต่ผมบ่เอาซุนั้น
ครับ
เออมักแปดกับเก้าพุ่นล่ะตามความอันนี้ผมเอาตามความฝันอีหลีเลย
ครับเอาตามความฝันของเสี่ยเพิ่น
แม่น
ครับกับฝันมันปานตาเห็นบ่ได้แต่ละงวดก็ได้
เวลามันบ่บ่เป็นตาเสียก็เสียหาได้ก็เข้าเขาเนาะ
ครับผม
ว่ามันยิเอ่อว่ามันอั่นบ่ใครพลาดล่ะไปเลขวิ่งเนาะ
ครับบ่ค่อยพลาดเลยครับของเสี่ยจวนนี่ครับผม
เออ
อ่าฝันแม่นปานตาเห็น
เอ๊ะ เออเออซื้อไปซะ
ครับผม
คือเมื่อผมไปวัดวัดวันที่อะไรเหรอยี่
วัดเตาไหวันที่
ยี่สิบกว่าแล้ว
ครับยี่สิบกว่าครับวันประมาณที่ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ดเนาะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดว่ะ
ถึงยี่สิบห้ายี่สิบได้
ไอ้ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ
ครับผมครับผม
ก็ได้ไปซื้อกลับมาจากนั้นได้ร่วงไปตลาดบ้านห้วย
ครับ
ก็ได้ซื้อสี่สองสองสี่ยังละห้าใบมันเป็นชุดละสามเออว่าจะเอาชุดละสามสิบล้านให้แหม้
โอ ครับ
ชุดละเจ็ดร้อยซื้อนะครับ
ครับเสี่ยจวนเพิ่นไปหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับหลังจากไปวัดบ้านเตาไหมา
อืม อืม
ด่วนเข้าตลาดอ่าบ้านหวยเลย
เออ
ครับไปสลากกินแบ่งรัฐบาลแผงใหญ่ๆเลยอยู่หั่นครับ
แม่น
อ่า
ชุดละเจ็ดร้อยครับ
สุดละเจ็ดร้อยเลยอ่าพี่น้อง
ชุดละเจ็ดร้อยเอ่อยามอยากจะถึงสามสิบล้านนั่นล่ะอายคน
<laughs>
เออ
ครับ
ถ้าเมื่อผมไปบอกอยู่หั่นเนาะบอกอยู่หั่นว่านั่นคือไปศาลานะศาลาเขาก็สร้างปีสี่สอง
ศาลากระสร้างปีสี่สอง
เออของวัดวัดผู้บานน่ะ
ครับผม
เขาไม่สี่สองน่ะ
อืมครับ
เขาไปดังเนี่ยเนาะตอนนั้นเออเดี๋ยวไปพูดอีกสี่สองอ้าวมันก็บังเอิญเถอะ
ครับ <laughs>
จี้จ่อง <laughs> เลยไม่รู้บอกผมก่อนเลยมันจะเออเนาะมันจะอยากไปเนาะ
ครับผม
วันนี้มาบ้านเห
อ่า
เออวานแหได้ได้ได้ปลาหมึกหลายๆจากน้ำจืดได้ได้ได้ปลาเป็นทะเลปลาปลาน้ำปลาเออปลาน้ำเค็มเนาะ
ให้ปลาน้ำเค็ม อืม
ครับผม
เป็นอะไรเงี้ยเป็นตะถือกหลาย
อื
ลองซื้อมาเลยนะครับ
ม
เอฟซีเด้อ
ครับผม ครับ
คือ สี่สองสองสี่ผมผมซื้อไว้นะครับ
ครับ
ลอตเตอรี่หนึ่งสองเนาะ
ครับ
บัดนี้ผมแถมอีกตัวนึงจีจี
ทีสองก็อย่าลืมนะจีจี
ครับแถมคือซีซีเป็นตัวแถม
เออ
ตัวแถม
ตัวแถมทีซี
ครับเป็นตัวแถม เป็นเลขสามคู่
เออถือว่าถือกับว่าว่ากันเพราะว่าผมผมฝันจังสี่
ครับ ครับผม
ผมอยากมาบอก เอฟ ซี ล่ะที่ที่นั่นผมมาบอกก็ได้เป็นบ่เออเยี่ยมเจ้าผมอยากบอกเพิ่น
ครับ ครับผม ครับพ่อได้
อยากเพิ่นถือครับ
พ่อได้บุญได้หยังนำกันเนาะเสีย
แม่นครับว่าได้บุญมันก็ได้เฮ็ดบุญนำจังซี่น่ะ
ครับ ครับผม
อืมเขาอยากให้มันถืออีดีครับจากใจจริงเลย
ครับ ครับ อาจากใจจริงของเสียจวนนะครับ
เออที่ยากกว่านั้นเขาก็มา
ครับยากคนใดก็มา
ผมว่าเขามาโลดดอก
ครับ
เออบ่ยากจังอันนั้นยามอันคือบ่ได้ก็ไปว่าท่านมันว่า
ครับผม ไปอยุ่ไปว่าท่าน
ไปว่าท่านเห็นแต่แปดเออเติด
ใครอยู่ยังนำยังนำมาผีอยู่ด้วยเนี่ยใครยังตามมาอยู่
เออ เออตามมาเบิ่งก็ได้นะไปวัดปูเทศท่องเห็นแต่โต๊ะตั้งอยู่ขยะก็ว่ามีคือเฮ็ดแปดเออเติดเนี่ยเห็นแต่แปดเออเติดว่าเดี๋ยวก็ได้
<laughs>
ได้กลับมานี่ล่ะแล้วได้มาบอก เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
ลองหยิบไว้เนาะหยิบหาไว้
ครับ ครับ
สี่สองสองสี่ครับมื้อนี้บ่ดังเด้อเลขตัวนี้บ่ดังครับ
ครับผม
เออมื้อเช้าผมไปสำรวจแล้วใบละเก้าสิบบาทครับ
โอ้
ค่ะ
ครับ สลากกินแบ่งรัฐบาล เสียจวนเพิ่นไปสำรวจมาแล้ว
เออ
เออใบละ <laughs> ใบละเก้าสิบรางวัล
เออใบละเก้าสิบบาทเขาลดให้
ค่ะ
เออ
อืมเขาลดให้หมดเลย
ก็ลดให้
ยังมีอายะยังมีอา
ค่ะ
ใบละเต็มเยอะแยะเลยนะที่ตลาดตลาดอะไรเทศบาลที่เราไปนะเออผมไป
ยะ <laughs> เออเทศบาลหนึ่งเออ
ครับผม
เมื่อเช้าเนี่ย
เออ
เออเขากลัวขายไม่หมดเขาขาย
เออ เออ
เก้าสิบบาทเก้าสิบบาท
โอ
เออ
ทุกใบเลยว่าแต่ว่า
้ครับผม เขาทางเสียเลย
เอามาอีกแล้ว
เอาไปอีกแล้ว
<laughs>
ครับผม
เออ
เดี๋ยวถ้าซื้อตามบัตรหวยยังละห้าใบเนาะ
ครับผม
อันนี้มันมันเลขใบนะครับ
ครับผม
เก้าสิบบาทเก้าสิบบาท
โอ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งนี่อยากอายเนาะ
อื ม
เออถือ
ครับอาเสียเพิ่นก็มาครับ
ถือแล้วที่นึงยังไง เอฟ ซี มากินข้าวบ้านเฮาเนาะ
ป้าครับอาจำไม่ได้ เอฟ ซี เด้อคันเสียจวนเพิ่นถึงรางวัลที่หนึ่ง
เออ
อ่าเพิ่นสิเชิญ เอฟ ซี มากินข้าวอยู่บ้านเฮาว่าซั่นว่า
มากินข้าวตำบักหุ่งเฮ็ดหน้าข้าวปุ้นหนึ่งข้าวเหนียวคุยกับข้าวปุ้นเนาะ
โอ้ย อยู่ อยู่ อยู่บ้านเสียจวนอยู่บ้านเสียจวนแล้วว่าเข้าศูนย์เอง
เออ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 คือว่าเนาะ
เออครับผม
ให้ เอฟซีจังซั่นเพิ่นมากินข้าวบ้านเฮา
ค่ะ
ก็จะเอาของสำรวยเพิ่นจังซี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าผมถูกนะครับสามสิบล้านนะ
ครับ
ค่ะ
อืมเสียจวนจัดให้เลย
เออ สั่งได้เลยเพิ่นจะได้เออแจกของนำจังซี่
ครับผม ครับ เอฟ ซี มาลุ้นไปนำกันเด้อครับเด้ออ่า เอฟ ซี เสียจวนเตรียมตัวรวดครับอ่า
อืมเตรียมเตรียมโลดว่าจะถือเตรียมโลด
ครับ ครับผมเตรียมตัว <laughs> ครับขอขอบคุณขอบคุณเสียจวนหลายๆนะครับเด้อ
เพราะว่า เออเพราะเออมันฝันดีนะให้
ครับ ครับผม
อ่ะเอาทันเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ให้ให้ให้ว่า เอฟ
ให้
ซี บอก
ให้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 เสียจวนอวยพรให้
ให้ครับให้ครับ
เอฟ ซี หน่อย
ครับ
อ่าอ่า
เออ
ขอให้ เอฟ ซี เราร่ำรวยๆเด้อว่าดิอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขายอย่าป่วยเนาะ
ครับผม
ครับ
ให้มีเงินมีทอง ให้เฮงๆรวยๆปังๆเด้ออายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุครับ
ส
สาธุสาธุค
ผมครับ
า
ร
ครับครับ
ธุสาธุ
ับอ่า
ครับครับ
ครับ
ครับให้
ครับ
ครับ
ส่งๆมันมานํกันเด้อครับเด้อ
อืม
อ่าขอบคุณขอบคุณเสี่ยเพิ่นหลายๆครับที่มาแบ่งปันแนวทางยากปานใดเพิ่นก็มาครับบินมาจากต่างประเทศพุ่นล่ะครับเพิ่นประเทศลูกสาวเพิ่นไปเรียนใกล้จบป.เอกแล้วโอ้เป็นตาสะออนในบุญบารมีของเพิ่นครับขอบคุณขอบคุณหลายๆคร
ขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ครับสวัสัดี
บ
ครับโอเคครับครับครับ
ครับ
อ่ะ
โอเค
จ่อๆ
เออฝันดีแล้วใช่ไหมถือว่าถือ <laughs> อย่างดีแล้วจริง
ครับฝันดีที่ไหนเนาะ
ๆอืม
ฝันว่าได้ว่านปลามันได้ปลา
แตงโมถ่ายคลิปอยู่จ้า
บ้านเหียได้
อืมว่านแหได้
ได้บะมือ
ว่าสิแม่นๆต่อไป
พิมพ์ไว้เด้อค่ะเดี๋ยวอ่านให้
ถึงว่าก็
สี่สี่สี่
สี่สี่สี่สองสองสี่
อืม
สิบสอง
อืมก็มีเท่านั้นละเออ
เลขเราบ่หลายคู่ มีสามคู่